เป็นไงคะ ดอก <laughs> เอาให้น้องเพชรคุยด้วยน้องเพชรคุยด้วยค่ะน้องเพชรอยากดูไหม น้องเพชรอยากดู ก็ขอบคุณยายบีนะคะที่ยายบีมาช่วยเลี้ยงน้องตั้งแต่แรก แล้วก็ทำให้ทุกอย่างอะซักผ้าซักแพร่ให้ทุกแนวทุกอย่าง แกก็คงจะไม่ถนัด งานที่เพิ่นถนัดของเพิ่นไปแล้วแล้วล่ะเนาะ <laughs> เอา เอา เอามาแล้วมาแล้วลูกมาแล้วมาแล้วแล้วลูกคุณคุณใส่หน่อย
อืม
นั่นไง
อืมเอาปะ
อุ๊ยอ่า
อืมอืมอืม
ไหนลูก
ไปยัง
โอ้พลอยลุกขึ้นเหรออุ้ยดูพี่พลอยดูน้องเพชรทำปากสิ โอ้ คนนี้วันนี้น้ำมูกออก แต่น้องเพชรหายแล้วน้องเพชรไม่มีน้ำมูกแล้ว หนูอย่าไปจิ้มนะลูกหนูอย่าไปจิ้มอ๋อเดี๋ยวเขาเดี๋ยวเพิ่นจะให้มาใหม่อยู่เอาขอปากหน่อยขอปากให้น้องเพชรหน่อยค่ะได้ไงลูกมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เอ้าทำไมไม่มาล่ะลูก โอ้ยนอนสวยนอนตื่นคำหมดทุกคนเลยบัดนี้เบิ้งรถ รอแม่นะ แม่แอนจะมาแล้ว แม่แอนจะมาแล้ว พ่อบอยจะมาไหมพ่อบอยจะมาหาหนูไหมเนาะ
เอาฝนตกแล้ว
ฝนตกเลยลูกหุ่นเม็ดใหญ่ๆเลยโอ้ตกแรงจัง ว้าดรอบนี้แห้งก็มาหันอีก ดอกจำปา ไปบ้าน
อืม
ไอแตกนะลูก พี่พลอยกำลังวันนี้พี่พลอยมีน้ำมูก ยายกับพยายามสูบเอาจากเขานี่แหละ อืม อ
ดอก
ืมว่าได้ดมผู้เดียวได้ดมสองคนไม่ได้พี่น้องมันคอยดม
ปา ฮาวา หู
เออดอกจำปา ดอกจำปาไปบานแม่ยายหอมหน่อยยายหอมหน่อย อืม
ดูดู
อืม ถึงดิ้งนะถึงดิ้ง ดิ้งนะริถึงดิ้ง ดิ้งนะริถึงดิ้ง ถามหาแม่ที่แม่อยู่ไหนแม่ แม่อยู่ไหนแม่แม่แอน อย่ากดนะลูกอย่ากดนะอย่ากดเสียชิ้นของยายนะ
หนูมะ
เออยาย
หัวใจ
ฮะใครกอดหัวใจเหรอ อืมไม่ไม่ต้องกดลูกมันมันมันไม่ได้เลื่อนเพราะว่าอันนี้ยายไลฟ์สดมันไม่ใช่ ติ๊กต็อก ลูกเลื่อนไม่ได้ เลื่อนไปไม่ได้
ตัดดูเห็น
โอ้ย
ทำไมดูกบ
ทำไมเหรอ นะ เฮ้ยฮัดชิว ฮัดชิวนี่นะมันมาแล้ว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 ปากกว้าง เอา เอา เอาเอาน้อยจังเนาะลูกเนาะ หนูคิดถึงพ่อไหม หนูเรียกพ่อเลย พ่อบอย พ่อบอย แม่เอ็น มาหาหนูหน่อย หนูตื่นแล้ว หนูตื่นแล้วค่ะ
อืม
อืม หนูเป็นเด็กน่ารักนะนั่นน่ะ
น้องเพชรดู ใครง่วง
พลอยง่วงพลอยยังไม่ตื่นดีเลยเนี่ย น้องเพชรตื่นดียัง น้องเพชรนอนอิ่มไหม ฮะ เฮ้
ใช่
ย พลอยพลอยหลับอีกแล้วพลอยหลับอีกแล้ว
พลอย
โอ้
พลอย
โอ้ย
พลอย
พลอยจ้า
พ่อตื่น
อืมพลอยจืนอ๋อพลอยหลับอยู่น้องเพชรอุ้ยพี่เพชรมาแล้วมาแล้วอัวมาแล้วกระต่ายมาแล้วลูก ไม่ทันอีกแล้ว พลอยละ
ไฟนอน
พลอยพลอยหลับอยู่ค่ะ พลอยยังเอ้า ฟ้าร้อง ฟ้าร้องแบบว่าบุ้ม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 อย่างนี้เลยอ่ะหนูกลัวไหม
พลอย
จ๋าเรียกพลอยจ๋าที่ลูก
พลอยตื่นแล้วพ่อตื่น
<laughs> ไหว พลอยตื่น อู้อย่าทำแรงหลายทำค่อยๆสิลูกทำอย่างนี้นะลูกทำอย่างนี้หนูต้องลูบอย่างเงี้ย
โอ้ยข้าจะ
เออเข้าตาน้องพี่เลยเห็นไหมเนี่ยโอ้ย มันโดนตาพี่เลย
จบ
เอา ขึ้นไปเดี๋ยวนี้ ขึ้นไปเดี๋ยวนี้อึ๊บอึ๊บ
ทำ
โอ้ย
ทำยี่
ดอกจำปา ยายส่งดาวไม่เป็นเหรอคะ ที่เข้ามาดูน้องเพชรน้องพลอยก็ขอบคุณแล้วค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ
ก็ร้าลงแค่นะ
เออกดไลค์กดแชร์นะคะ อย่าลืมกด subscribe อะไรนะลูกใช่ไหม ใช่ใช่ไหม อย่าลืม
พลอย
พลอยพลอยหลับอีกแล้ว
พลอย
พลอยหลับอีกแล้ว
พลอย
พลอยหลับปุ๋ยเลยโอ้ดูพลอยดิเอ๊ะ อุ้ยเกาข้างเลยอุ้ยอุ้ย อุ้ยพลอยหลับ <laughs> โดนตีเลยยาย <laughs> ยายโดนเลยอ่ะ เอาไม่เอาไม่เอาไม่ โอ้ยยายโดน
เดินเดิน
<laughs> ยายโดนเลยเอาใหม่เลย เฮ้ยหลบก่อน <laughs> ยายหลบก่อนดีกว่า ยายกว่า อืม
จ้าจ้าจ้า
จ๋าจ๋าอะไรล่ะลูกโอ้ยนี่เหรอ <laughs> เก่งมากลูก น้องเพชรทำอย่างนี้นะ แดะ <laughs>
จ้าจ้าจ้า
ยายแตน
จ้าจ้า
จ๋า วุบ เล็บ <laughs> ดอกจำปา
เอา
บานอยู่ใส อะไรหรออะไรคะ ฮะ พ่อหลับเหรอ <laughs> ว้าย หากออกขีสเลดออกบ่หน่อย เอ้า ว้าย <laughs> ออกไหม ออกไหม จะอ้วกไหม จะอ้วกไปถังขยะนะ อ้วกไหม อึบไปเลยค่ะ ไปถังขยะเลย อ่า อ้าวไม่ไป ไม่มีใช่ไหมเอา เอา อืมมีแต่คนงัวเงียงัวเงีย มีแต่คนงัวเงียเอาแตกเปาะวันนี้ <laughs> โอ้ย <laughs> เอา โอ้ยเพชรทำอะไร
นอนดู
<laughs> นอนดูอะไร เนี่ยเอาผ้าเดี๋ยวเดี๋ยวยายเอาผ้าก่อน อึ๊บ ทิชชู่ก่อน ยายเอาทิชชู่ก่อนนะ เอาทิชชู่ก่อนนะคะ ยายยื่นเอาทิชชู่ก่อนลูก อึบอึบอึบ
ไปนอน
อึบอึบอึบ
ให้พอนอนก่อน
พลอยนอนก่อน
ให้ ให้พอนอนก่อน
เอาพลอยนอนก่อนแล้วหนูจะไปไหน
หนูเอาไปจะจะ
อ๋อไม่ไม่ไม่ตัวนี้
ให้ลายนอนเลย
อ๋อตัวนี้ยายไลฟ์สดอยู่
น้ำพอนอนนะ
อืม
ไม่
อึบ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  อืม ฮึบ ชึบขึ้นมาเลย
ให้พอนอน
อ๋อพลอยนอนด้วยเพชรนอนด้วยพลอยนอนด้วยกันลูกอยู่กับยายนอนด้วยกันนะ
นอน นอน
เดี๋ยวยายโทรศัพท์ยายมันพังอยู่ตอนนี้รอป้าเหมียวก่อนรูรอพี่นิลินก่อนพี่นิลินมาทำโทรศัพท์ให้ก่อนลูก พี่นิลินจ๋า พี่นิลินมาถึงหรือยัง ป้าเหมียวทำไมช้าจังป้าเหมียวอะ โทรศัพท์หนูทำไม่ได้เนี่ย
หนูจะตัด
เออโทรศัพท์ยายทำไม่ได้เห็นไหมดูยายจะทำให้ดูนะ
ไป ไ
ยายจะเปิดให้ดูนะ เห็นไหมมันหมุนติ้วติ้วอยู่ เห็นไหม
ตโคทนาดู
อืมโฆษณาอยู่ มันโฆษณาอยู่ มันหมุนติ้วติ้วมันดูไม่ได้เลยมาแล้วมาแล้วมาแล้วนั่น ว้าเบ้
แม่แมวแมวแมว
แมวแมว
มา หมุนติ้วติ้วหมุนติ้วติ้ว
ดอกจำปา
อย่าเปิด
ไปบ้าข้างเครื่องนี้ก็เหมือนกันเครื่องนี้ก็หมุนเหมือนกันหมุนติ้วติ้วอยู่ แบะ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 
แบะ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 
แบะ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  เออ
ตาขว
สับยายไม่ได้นะ
ตันพอนอนเยอะอ่ะ
ยายแต่นสิลูก
และเจน
โอ้มาแล้วมาแล้วปากมา ฮาวเอาปากยายฮาว ฮาว ฮาว
ตัว
สวยกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
No
ไม่
No
no ไม่ต้อง no ไม่ต้องแซวพี่พลอยนอนไม่อิ่มเนี่ยพี่พลอยนอนอยู่เนี่ยไม่นี่พี่พลอยกำลัง เอ้หนูยิ้มให้ฟันให้คุณยายดูซิฟันหนูสวยไหม ฟันหนูขาวไหม ขาวไหมยายแปรงฟันให้ตลอดเลย
เนี่ย
เฮ้ย ไอ้เอาไอ้กระดอกกระเด็ก ไอ้ตกตกแตกแตก
แล้ว
กระดอกกระเด็ก ป๊อกปึง ป๊อกปึงป๊อกปึงป๊อกป๊อกป๊อกปึง ป๊อกกระป๊อกปึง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  ป๊อกกระป๊อกปึง นอนยิ้มเปื่อยเปื่อยอยู่
เก็บ มาเถอะ
ฮะ มาแล้วเหรอ ไหน ไม่ใช่ไม่ใช่ มาแล้วเหรอ
อืม
เอากดได้แล้วเหรอ
หัวใจหนุนตัวใจอยู่
เอาหนูกดยังไงได้เมื่อกี้นี่ หนูกดทางไหนของยาย
หนูคนไม่
อ๋อ
กด
กด เดี๋ยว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 